เสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องชาวว่าวนะครับตอนนี้ก็ว่าวแอกยักษ์นะครับ ตัวแรกก็ทำการติดผ้าร่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมาดูครับ ความสวยงามนะครับ ของการ ติดเสร็จไปแล้วนะครับ ผมนี่ครับ จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับพระราม8เลยนะครับ ผม นี่ครับพี่ทอนขอดูหน้าคนรอนะครับนี่ครับพี่ทอนครับ นี่ครับคน ปิดให้นะครับ ถ้าไม่ได้พี่ทอนเนี่ยผมแย่เลยนะครับ ผมงานน่าจะไม่เสร็จนะครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็ ติดเสร็จแล้วก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้ครับนะครับ ดูการติดนะครับ ผมจะติดพี่ทอนจะติดแบบว่าติดเข้าไปในเนื้อผ้าเลยนะครับ ผมเนี่ยเพื่อเราจะแกะมาแก้ไขได้นะครับนี่ครับเห็นไหมเนี่ยพี่ทอนกำลัง ซ่อมหรือว่าดูความเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม นี่ครับ สวยงามมากครับ ก็ เอาไว้ทายนะครับว่า จะทายถูกหรือไม่ว่าปีกยาวเท่าไหร่นะครับนี่ครับ พี่ทอนนะครับ นี่ก็เป็นปีกโลกนะครับ ผมนี่อกกลางนะครับ ผม นี่ครับ นี่ก็จะดามเหล็กนะครับ ผม จะดามเหล็กนะครับ ผม นี่ครับ ก็จะสวยงามตามท้องเรื่องครับเป็นสีเหลืองนะครับ ผมเดี๋ยวดูตัวที่สองนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ นี่ครับเจ้างานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผม นี่ครับช่วงอกกลางนะครับ ช่วงอกกลางกับปีกแม่นะครับ ปีกล่างครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปีกบนนะครับ ผ้าร่มผมก็จะใช้การเย็บเอานะครับนี่ครับ การเย็บเอานะครับ สวยงามครับ ผมจะไม่ใช้กาวติดนะครับ เพราะว่ามันเคยมีประวัติศาสตร์ครับ ติดแล้วกาวหลุดนะครับ เนี่ย ใช้ผ้าร่มอันนี้ก็เชือกเป็นช่วยตึงปีกนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้กางตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าผมเลิก ทำเสร็จนะผมจะแกะออกนะครับ แกะแล้วก็พับเก็บไว้นะครับ พับจากก้นมานะครับ เก็บไว้นะครับ แล้วก็รอวาดภาพนะครับ เพราะตอนนี้จะไปเก็บในบ้านไม่ได้ครับ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ เข้าบ้านไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ ฝาก ชมแล้วก็ติดตามผลงานด้วยนะครับ ผม เนี๊ยะนัทบุรีรัมย์นะครับ ทีมงานซิเน่นะครับ ผมขอบคุณนะครับที่เข้ามา ดูนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับว่าวนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ผมเดี๋ยวไว้
อาจจะมา
เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว โอ้เธอหวานเจี๊ยบรักนะแจ๊ะๆ
อีกขายแน่นอนเลย